พี่น้องเบิ่ง อืม แต่มือพุ่นละจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามากิน จุ๊เซี้ยงจี๋จ้ะพี่น้อง สุกแล้วได้จ้ะต้มมาแล้วเรียบร้อยนะจ้ะผักกับก็สิมีหมักมะระจ้ะมีผักชีจ้ะแล้วก็มีผักแพรวมีหมักแตงเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมาลงมือจวดๆกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าอุ้ย แนวมักเลยนี่จ้ะอุ้ยเพิ่น จุ๊เซี้ยงจี๋กับแจ่วเพียขมๆจ้ะพี่น้อง อืมเบิ่งสาวปลาสิยกให้เบิ่งเด้อ เนี่ย พี่น้องเบิ่ง อืม อืม <coughs> โอ้ย แล้วพี่ขึ้นดังไม่ลงอืม หมักมะระ แต่มือพุ่นละจ้ะพี่น้อง อืม กินคุ้มคักมะระ อืม ผักชีงามค่ะจ้ะพี่น้อง อืม อืม หอม อืม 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 สาวปลาบ่ได้เอาอันกรรไกรมานำเนาะ อืม ความยาก แต่มันก็แซ่บเด้พี่น้องแต่ว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็ว่าเหม็น อุ้ยคาว แต่ว่าสาวปลามัก อ๋อพี่น้องจ้ะ ว่าสิกินมันเบิดบ่เบิดดอกจ้ะ แซ่บ คืออิ่มไวค่ะ เอาเอาละจ้ะพี่น้องจ้าบ่เบิดจ้ะพี่น้องจ้า เหลือจ้ะพี่น้องกินบ่เบิดมันแข็ง มันอิ่มจ้ะพี่น้องเทิงสาวปลากินข้าวมาแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าก็ถือว่าแซ่บอยู่จ้ะเมนูนี้ก็ ก็บ่สู้กับ กินกับเนื้อย่างเนาะพี่น้องเนาะกินกับเนื้อย่างนี่สุดยอดเลยจ้ะ มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศ จุอิหยังก็เสี่ยงจีจ้ะพี่น้องบ่สู้จุตับหวานจ้ะพี่น้องจ้า เอาเอาละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้กราบสวัสดีจ้า